สวัสดีค่ะพิมพ์นะคะ เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ คือพิมพ์ ครั้งแรกในการที่ขึ้นมาพูดแบบนี้ก็ อภัยให้พิมพ์ด้วยถ้าเกิดว่าพิมพ์พูด ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะ โอเค ตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เป็นไรบอกตัวเองค่ะพระเจ้าอยู่กับเราใช่ไหมคะ ก็ ก่อนอื่นก่อนที่พิมพ์จะมารู้จักกับพระเจ้าพิมพ์ก็ได้ฟังตอนทำงานนวดนะคะตอนที่ ทำงานที่นั่นก็พิมพ์เห็น คนที่เขามีพระเจ้ากับไม่มีพระเจ้าค่ะเขา เห็นความแตกต่างว่าคนที่เขามีพระเจ้าเขาจะสุภาพแล้วก็ให้เกียรติพวกเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วทำให้พิมพ์รู้สึกว่าทำไม คนที่เขามีพระเจ้าทำไมเขาดูสงบหรือว่ามี ให้เกียรติคนอื่นหรือว่าพูดสุภาพกับเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรก็แค่ สงสัยเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะแต่จนมาวันหนึ่ง เจอวิกฤตโควิดใช่ไหมคะก็พิมพ์กับสามีก็ตกงาน ก็เจ้าของร้านบอกว่าจะปิดร้าน3 เดือนแล้ว2 เดือนแล้วหยุดแล้ว2 เดือนเหลืออีก1 เดือนก็ ตอนนั้นเรายังมีสิ่งที่ต้องผ่อนรถ มอเตอร์ไซค์แล้วก็ลูกสาวก็ยังเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ก็ รู้สึกว่า จะทำยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสได้ไปนวดพี่ซุ้ง จน พี่เขาก็ พิมพ์ก็เล่าเรื่องความทุกข์ให้พี่เขาฟังพี่เขาก็บอกว่า พิมพ์เชื่อไหมว่าพระเจ้าอ่ะ มีแผนนะที่เราได้มาเจอกันเงี้ยค่ะพิมพ์ก็เลย พี่เขาก็ให้ข้อพระคัมภีร์มาข้อหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเขาคิดแป๊บนึง ก็ ข้อพระคัมภีร์ก็จงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่านในมัทธิวบทที่7ข้อที่7อะค่ะ ก็ หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้เรียนกับพี่คีอาจารย์ซันเรียนมาก็จนได้รู้ว่า รู้สึกว่าชีวิตไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ยค่ะคนที่เขามีพระเจ้าก็เขาจะเป็นอีกแบบนึงซึ่งเราก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกแบบนึงทำให้รู้สึกว่าอยากจะ เรียนรู้เพิ่มเติมก็เลยตัดสินใจที่จะมารับเชื่อก็ ตอนนั้นพิมพ์ก็รู้สึกกลัวมากอะค่ะเพราะว่า คนที่เขาเป็น ไทยใหญ่ใช่ไหมคะเขาจะค่อนข้างเคร่งมากในศาสนาของเราเนี่ยค่ะแล้วก็มีความยึดมั่นมากว่าเราจะไม่ค่อย ในครอบครัวของพี่ไม่มีใครเปลี่ยนเลยอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์คนเดียวพิมพ์ก็รู้สึกกลัวแต่เวลายิ่งอ่านพระคัมภีร์กับอาจารย์เขาอย่างเงี้ย ยิ่งอ่านเองบ้างก็รู้สึกว่า ยิ่งได้รับ เขาเรียกว่าอะไรพระเจ้าก็จะตรัสอยู่เสมอว่าอย่ากลัวเลยพระเจ้าอยู่กับเราทำให้พิมพ์ตัดสินใจบอกครอบครัวเลยค่ะตอนนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าไม่ได้ ให้สามีหรือว่าลูกพิมพ์หรือว่ายายโดยเฉพาะยายเนี่ยนะคะพิมพ์บอกคนสุดท้ายพิมพ์กลัวมากก็เลย ตัดสินใจบอกก็ยายก็ตอนแรกก็มีนิดหน่อยว่าเฮ้ยเธอตายไปแล้วอ่ะเขาไม่ให้อะไรเธอไปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะยายจะกลัวมากก็เลยโอ๊ยทำยังไงดีอย่างเงี้ยแต่ก็ ขอบคุณที่มีหลายคนที่หนุนใจพิมพ์แล้วก็ ให้พิมพ์มีสันติสุขมากค่ะ หลังจากที่พิมพ์เชื่อพิมพ์ก็ พระพรที่พิมพ์ได้รับก็คือ ชีวิต ใหม่ของพิมพ์ค่ะพิมพ์เป็นคนใหม่ พิมพ์ใช้ชีวิต ที่เราเห็นนะคะเราก็ทำให้เราอยากเป็นแบบคนที่เขามีพระเจ้าแบบนั้น ให้เกียรติผู้อื่นหรือว่าให้ความรักกับผู้อื่นเหมือนที่เราได้รับมา ก็เลยรู้สึกว่า เป็นพระพรที่ใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับพิมพ์ค่ะ ก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ ไม่เป็นไร ค่ะ หลังจากที่พิมพ์มาเชื่อพระเจ้าก็ คิดว่า พระเจ้า ประทานความยุติธรรมให้พิมพ์มากเมื่อก่อนพิมพ์คิดว่าตัวเองอ่ะ ไม่ได้รับความยุติธรรมเนาะเพราะว่า โทษตัวเองตลอดว่า เรามันไม่เอาไหนนะเราโง่นะมีคำตอนที่เราเป็นเด็กๆพ่อแม่เราก็จะ เธอมันโง่อย่างนี้อะค่ะก็เลยตัดสินใจว่าโอเคพระเจ้ารักเรานะเราจะ เป็นคนที่เป็นตัวอย่างให้กับ ญาติพี่น้องของเรานะที่เขายังมีความทุกข์มีความ คิดที่ กดง่ายอะไรอย่างนี้พิมพ์รู้สึกว่ายังต้องเรียนอีกเยอะก็ขอบคุณทุกคนที่ มีส่วน ให้พิมพ์ได้เติบโตขึ้นค่ะ ก็สุดท้ายก็ขอ สิ่งที่ บางคนที่ยังกลัวใช่ไหมคะพิมมีคนที่รู้จักหลายคนที่เขา ไม่กล้าหรือว่า ทำไมพี่พิมพ์ กล้าตัดสินใจอย่างเงี้ยค่ะมีน้องคนหนึ่งที่เขาถามว่า โอ้ยพี่ไม่รู้พี่บอกว่าพี่ไม่รู้พี่ก็ถ้าพี่ตัดสินใจแล้วคือพี่ก็ตัดสินใจเลยพี่ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นก็มอบไว้กับพระเจ้าอย่างเงี้ยค่ะพิมคิดว่าทุกคนที่เขา มีความกลัวก็ควรที่จะ กล้าที่จะออกมา แล้วก็ ยอมรับว่าพระเจ้ารักเราพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราทำอะไรเพื่อพระองค์เลย แค่เรา รักคนอื่นหรือว่าแค่นี้พระเจ้าก็พอพระทัยแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณพระเจ้า สำหรับวันนี้ที่ได้ขึ้นมาที่นี่ แล้วก็ ขอบคุณอาจารย์ซานขอบคุณอาจารย์ทวีไซที่สอนพิมพ์แล้วก็พี่โดยเฉพาะพี่คีนะคะพี่คีจะสอนพิมพ์ ทุกประโยชน์เลยค่ะพิมพ์ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะพิมพ์ไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเลย แล้วพี่คีก็จะคอยสอนว่า เข้าใจคำนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์ก็รู้สึกว่า พิมพ์ในชีวิตของพิมพ์ไม่เคยเจอคนที่เขามีน้ำใจหรือว่าเสียสละให้พิมพ์แบบนี้มาก่อน พิมพ์คิดว่าสิ่งนี้มันยิ่งใหญ่มากแล้วพิมพ์ก็อยากจะเป็นพยานให้กับทุกคนว่า ทำดีกับคนรอบข้างให้มากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อน ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ